ถั่วดินนี่เนาะเพราะว่าเป็นหยังว่าจะต้องแกะออกนิดนึงหั่นน่ะบ่พิมพ์เห็นบ่เราจะแกะตัวนี้ออกหมดอันหนึงสองอันหั่นน่ะเพื่อจะให้รู้ว่ามันสุกหั่นน่ะถ้าตัวอันที่เปลี่ยนสีเป็นสีน้ำตาลที่ว่าสุกหั่นน่ะ
มีใบหยังก็ผักบัวนั่นเราเก็บมาละ
ต่อไปจะแม่นนี่ทุกคน
ถือว่าน่ากินหลายเด้อทุกคนซีซั่น
นี่
อืม
สบายดีจ้าทุกคนนี่พบกับสาวโซเส้นเก่าเส้นเคยเนาะวันนี้สาวโซจะมาเฮ็ดเมนูเด็ดอีกแล้วทุกคนถือว่าเมนูตัวนี้เฮาถ้าก็คือเฮ็ดเป็นครั้งในชีวิตทุกคนถือว่าเป็นเมนูเกี่ยวกับประเภทยำทุกคน
อืม
วันนี้เราจะมาเฮ็ดยำวุ้นเส้นสูตรโบราณทุกคน
โอ้
<laughs>
ยำวุ้นเส้นสูตรโบราณ
แม่น
นี่ซาโซไปเฮ็ดหยังก่อนนี่
นี่ก็จะ หลักๆนี่สาวโซจะมาจืนกุ้งแห้งก่อนทุกคนกุ้งแห้งที่ว่าให้มันสุกนิดนึงแล้วก็ให้มันกรอบขนาดบ่พิมพ์
ทอดกุ้งแห้ง
แม่นแม่น
อ๋อตัวนี้จะใช้วิธีการทอดจะบ่ได้คั่วเนาะ
แม่น จืนให้มันสุกแล้วก็ให้มันกรอบนิดนึงทุกคน
อือฮึ
หลังจากที่ว่า จืนกุ้งเสร็จแล้วต่อไปเขาจะมาจืนถั่วลิสงหรือว่าถั่วดินของเราต่อกันเลยบ่
ลงพร้อมกันเลยวะ
<laughs> คนละอย่าง
ซาโซเอากุ้งออกก่อน เมนูนี้ก็ช่วงนี้ก็อยากจะเน้นเมนูเส้นลองเบิ่งเนาะเพราะว่าเมนูเส้นอาหารไทยก็มีหลาย
แม่น
แห่งเพราะว่าเราผ่านมาก็กินแบบเป็นเมนูข้าวหลายแล้วนะ นี่จะให้ซาโซเฮ็ดเป็นเมนูเส้นก่อน มื้อนี้ก็ปล่อยเป็นหน้าที่ของซาโซตามปกติทุกคน อันนี้ดู
โดยจะเป็นถั่วลิสงหรือว่าถั่วดินทุกคน
ใช้วิธีการ คั่ว
จืน
การจืดนั่นทอดเก่าเนาะใส่น้ำมัน
ให้มันกรอบกันเลยทุกคน
อือฮึ
ส่วนเครื่องปรุงของเขาเนาะบ่พิมพ์
อือฮึ
แล้วก็จะมีตัวนี้เลย มีแต่น้ำปลาแล้วก็มีน้ำตาลทรายแล้วก็จะมีมะนาวก็จะมีผักหอมมีมะเผ็ดทุกคน
อือฮึ
ก็มีมะเขือเทศใหญ่แล้วก็จะมียำวุ้นเส้นนี่ก็จะใส่หมูสามชั้นนำหั่นน่ะหมูบดจังซะ
หมูบด
แล้วนี่ที่คาดบ่ได้คือวุ้นเส้นทุกคน
อือฮึ
เดี๋ยวมาเบิ่งว่าหน้าตากับรสชาติจะเป็นแบบใดเพราะนี่ก็เป็นครั้งแรกที่เราจะมากินยำวุ้นเส้นกันทุกคน
อ่า
ได้ก็ฝาก FC ที่เข้ามาใหม่ด้วยทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของเซลาบ่พิมพ์ได้แล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยนำเฮาได้ทุกคน
อือฮึ
เขาจะว่าจืน ถั่วดินนี่เนาะเพราะว่าเป็นหยังว่าจะต้องแกะออกนิดนึงหั่นน่ะบ่พิมพ์เห็นบ่เราจะแกะตัวนี้ออกหมดอันหนึงสองอันหั่นน่ะเพื่อจะให้รู้ว่ามันสุกหั่นน่ะถ้าตัวอันที่เปลี่ยนสีเป็นสีน้ำตาลที่ว่าสุกหั่นน่ะถ้าว่าเฮาใส่แต่เปลือกนี่หมดอาจจะบ่ฮู้หั่นน่ะ
อ๋อ อ๋อ
ตามเทคนิคอุ้ย
ต้องมีวิธี
แม่น มาทุกคนต่อไปเราจะมาลวกวุ้นเส้นของเรา
เราเฮ็ด
น่าจะยำครึ่งหนึงก่อน
ประมาณ
<laughs> น่าจะไล่โพนี่ทุกคน
แม่นเส้นลายเกิด เฮ็ดลองซิมก่อนเด้อทุกคนเพราะว่าเรา เฮ็ดครั้งแรกเราก็ต้องค่อยๆทำไปก่อนนะ
แม่ ยำวุ้นเส้นโบราณ
อือฮึ
ตามที่ก็จะบอก
เส้นลงไปต้มเพราะว่าเราพิมพ์แช่น้ำไว้แล้วทุกคน
ขั้นตอนต่อไปทุกคนจะโซ่จะเอาข้อหมูลง
อือฮึ หมูบดโซ่ต้องพยายามคนเด้อเพราะว่าน้ำร้อนมันจะหมูติดกันเนี่ย น้องไทคุณสวัสดีครับเด้
สวัสดีครับ
ไทคุณมากินอาหารบ่
ที่
กินอาหารไทยบ่
เรียนครับ
อร่อยก็ อร่อยนะ นี่บ่ยิ้มเด้ซะ ยิ้มสะกองพี่โอ้
ยิ้มใส่กองเลย ให้เดี๋ยวหายกอง
หาย
เอาแล้วทุกคนบัดนี้เซาโซจะได้มาเกี่ยมน้ำยำกันแล้วเพราะว่าวุ้นเส้นของมันก็ได้ทีแล้วสดๆเดนตักมาปรุงไว้อีกทุกคนให้มันเย็นก่อนกับหมูสามชั้น
พักไว้
แม่ มาเริ่มแรกบ่พิมพ์ใส่น้ำ
อันนี้น้ำยำ เพราะว่ามันมีหลายวิธีนะซะเนาะบางคนก็จะมีแบบยำวุ้นเส้นรวมมิตรก็มีเนาะ
แม่นแม่น
มีเครื่องทะเลมีหมูยอนะ
มีกุ้ง
มี แม่มีฮอทดอกมีอย่างต่างๆนี่ไม่ใช่ซะ
ตัวนี้จะเป็นน้ำตาล
ถือว่า
น้ำตาลกับน้ำมะนาวทุกคน
บ่ได้ใส่น้ำตาลปี๊บเนาะจะใส่น้ำตาลทราย
แม่นแม่น
เครื่องยำกับปานนี้มีใบยังกับผักบัวนั่นเราเก็บมาละ
ต่อไปจะเป็นนี่ทุกคนน้ำปลา
นี่ก็เป็นเมนูแบบเฮ็ดกินกับแกมก็ได้เด้อนี่
แม่น ส่วนมากจะบ่มีผงชูรสเนาะ
แม่น
อันนี้ส่วนมากก็จะเป็นน้ำปลากับน้ำตาลทุกคนแล้วก็มะนาวก็ซ้ำนี่ซื่อๆบ่พิมพ์ เราจะคนๆแล้วก็ซีมให้มันออกตัวนี้จะบ่ได้ส้มนำเลยพิมพ์จะออกเป็นว่านนำส้ม
เกลือบ่มีว่ะ
บ่มีแต่น้ำปลาเลย จะว่าเป็นสูตรโบราณว่าซั่น
อ๋อ
แม่น
คือแบบทำง่ายๆเนาะ
แม่น เราจะคนให้มันแตกกันก็จะมาซีมเบิ่งทุกคนหลังจากที่ว่าน้ำยำของเรามันแซ่บแล้วก็จึงไป ผสมเข้ากับอันวุ้นเส้นของเราเลย นี่นะ เดี๋ยวจะโซ่จะเข้าซีมมันก่อน นี่นะ
คอยซีมไปคอยปรุงไปทุกคน จะได้ส้มเปรี้ยวหวาน
ส้มรอเค็มทุกคน แต่มาจะไม่หนึ่ง
มันจะออกหวานนำมันบ่
แม่น ถือว่าน้ำยำแล้วได้บ่พิมพ์
อ้าว
ซ้ำนี่ได้
ลงมือเลยซะนะ
<laughs> แม่นแม่น
ซาโซ
มาต่อไปบัดนี้
คลุกเลยวะดิคลุกใส่กับวุ้นเส้นเลยมั้ง
แม่นแล้ว เส้นของเราก็เริ่มเย็นแล้วนะ
ซาโซจัดการเลย
เริ่มแรกเนาะเราจะใส่น้ำยำเข้าไปนิดนึงก่อน
ค่อยปรุงไปปะ
แม่น
ตัวนี้ก็จะมีซีซั่นย้อนมะเขือเทศแล้วก็
มันจะใส่หมดเลย
พริกซอยนะทุกคน
แม่น ต่อไปนี่จะแม่นหอมแดงบ่พิมพ์
สีแดง อือหือ
เพราะว่ายำสุรานี่ก็เจ้าใส่บัวดิบเด้บ่พิมพ์
หอมแดงลายเนาะ
แม่นหอมแดงดิบ
คือยำมันทะเลเหมือนกันก็เห็นลายอยู่ทุกคนจะเป็น
แม่นแม่น
ห่อหอมแดงดิบนะ
โอ้แต่ก็เจ้ามาขายอยู่บ้านเฮานี่ก็โอ้บ่พิมพ์แพงแฮงเด้
อือ
ต่อไปมะเขือเทศทุกคนเพราะว่าก็เจ้าจะเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดส้มหลายอย่างบ่พิมพ์แต่ว่าถ้ากินกับมะเขือเทศมันจะออกส้มมากหน่อยนึงแล้วหั่นน่ะ
อืม
ใส่ไปหมดเลย
คือว่า กินกับเครื่องปรุงเขา ต่อโดย
มะเผ็ดของเรา
พริกจินดากับพริกบานๆทุกคน สีส้มกับสีแดง
แม่น
นะ
ต่อไปจะเป็นถั่วลิสงแถวคั่วเราจะใส่ไปนิดหนึ่งก่อนเพราะจะมาใส่ตกแต่งหวยหน้าอีกทุกคน
อ๋อ กุ้งทอด
นี่ก็เป็นกุ้งแห้งของเราคือการใส่ครึ่งหนึงก่อน
ตกแต่งเองบ่
แม่น มาแล้วกันนี่ บัวหอมเราใส่ลงไปเลย
อ่า
ซีซันมาแล้ววันนี้ทุกคน ส้มแดงข้าวคือเก่า
หรือว่า
สิ่งที่เรามักของอาหารไทยก็คือ
นี่ก็เป็น ซีซั่น
ความงามของมันนำทุกคน
ของหน้าตาอาหารและก็รสชาตินะที่แปลกใหม่สำหรับเรา
แม่น ขนาดวันนี้เรายำแต่วุ้นเส้นนี่ครึ่งเดียวเลยทุกคน
เต็
แม่น
มกะละมัง
รู้สึกว่าวุ้นเส้นจะได้แต่กลัวเครื่องน้อยหนึ่ง
ได้อยู่ อันนี้ก็เป็นเมนูแบบง่ายๆคือเก่านะซะเนาะ
แม่น
เดี๋ยวเราจะเฮ็ดสลับกันคือเก่าทุกคนจะเปลี่ยนแผนการถ่ายก็คือจะเฮ็ดเมนูยากแด่ง่ายแด่สลับกันไปมา
โอ้ยำวุ้นเส้นนี่อันผู้ประเภทยำมันยังบ่ได้เฮ็ดจากบ้านอ่ะบ่พิมพ์
แม่น
ต่อไปเราจะไปซอกเมนูเด็ดๆแบบยำแบบดุเดือดมาอันนี้ยำแบบ
ยำทะเลบ่สิเนาะ
แม่นยำแบบซอบๆก่อนหั่นน่ะ
อือฮึ
เป็นออเดิร์ฟให้ก็จะเอิ้นนะ
โอ้ถือว่าน่ากินหลายเด้อทุกคนซีซั่น
นี่
หลายแตกละ
นี่นะ
หาซิมเลยซะโซ น่าจะได้ละ น่ากินแฮง
มาทุกคน
ซาโซซีมก่อน
น่าจะต้องเดี๋ยวครบรสครบเครื่องกันไปเลยจึงน่าจะ ถึงจะแซ่บนะ
อันนี้เป็นสูตรโบราณเนาะ
แม่น วุ้นเส้นนะนี่ ต้องมันคำนึงต้องครบหมดเลยทุกคนยำวุ้นเส้นโบราณ
จัดไป ใส่หัว เรียบร้อยบ่
แซ่บไปแล้วบ่พิม
แม่นบ่
บ่ได้เติมนั่งเราใส่ซอสแซ่บไปแล้ว
ว้าวมาพิมพ์ก็ซีมเลย มาทุกคน พิมพ์
แม่นบ่
โอ้โหเผ็ด
พอเอาบังเผ็ดใส่ไป
บ่าวพิมกัดทึกอันน่ะพริกสด โอ้โหแซ่บเลยทุกคนแซ่บแฮง
<laughs> แซ่บ
เป็นเมนูที่แบบ หลังจากที่ว่าเรากินแนวเลี่ยนๆหลายเนาะเรากะทิพวกหยังหลายมากินตัวนี้ถือแบบไปอีกตึมแนวหนึงเลยซาโซมาจัดจานกินข้าวกันทุกคนมื้อนี้ก็บ่แม่นข้าวดอกกินยำวุ้นเส้นนี่แหละนะแทนข้าวเลย
แม่น
มาทุกคน ยำวุ้นเส้นลงมือพร้อมกันเลย
ยำวุ้นเส้นโบราณ
บ่าวพิมพ์บอกตรงๆว่าตอนนี้หิว
ง่ายๆบะหมี่ก็แซ่บเนาะบ่พิมพ์เนาะแซ่บแฮงเลย
แม่นหิวข้าว
ป้าบ่พิมพ์กัดถึงบักถั่วดินน่ะแฮงหอมแฮงมัน
ถั่วลิสงกันบ่
แม่นๆ
มาทุกคน รสชาติมันก็จะหลักๆก็จะออกหอมแบบ น้ำปลาเนาะ
แม่น
น้ำปลาน้ำยำ
กับมะนาวเนาะบ่เฮามะนาวสดเด้
อ๋อ
ผู้ใดมักเผ็ดเด้อก็จะตักพริกซอยใส่ได้เอา
เมนูนี้ก็กับแกล้มได้สบาย มันออกรสเปรี้ยวหวาน กินเส้นร้อนนี่มันจะไป เพิ่นอะไปเนี่ยก็มันจะไปขยายอยู่ในท้องเรา จะได้อิ่มไว
มาที่จริงเหมือนกัน แบบนึ่งไปเองแล้วนึ่งนำได้แล้ว
อือฮึ มาเด้อพี่น้อง ช่วงนี้ลงคลิปไป FC หลายคนว่า ทึกแต่ช่วงที่กำลังกินข้าว
อืม
คอมเมนต์ FC คอมเมนต์บอกนะ ว่าพอดีเลยกินข้าวเลย ก็เลยได้
ก็พอดีทุกคนที่ว่ากินข้าวพร้อมกันเลยทุกคน
แม่น
เมนูทึกใจแฮงทุกคน
ยอด กินเทือกอันน่ะพริกสดกับอัน
ถั่ว
แล้วก็ถั่ว สุดยอดแฮงทุกคน ถ้าว่าเป็นยำมันเฮาจะมีหัวซี่ไข่เนาะซะเนาะ <coughs> มีแต่ไข่
แม่นๆ ไข่ซอยแบบซอยดิบใส่เนาะ
แต่ว่ายำวุ้นเส้นนี่คือบ่ค่อยเห็นมีคนลาวเฮ็ดกินเนาะ บ่น่าจะมี
แม่น
ขอนั่งกินไปเรื่อยๆทุกคน
แม่น
หยุดบ่ได้ อร่อยแฮง มาทุกคน กินมาสักระยะนึงละ <coughs> เดี๋ยวพวกเราก็ เดี๋ยวขอปิดคลิปเลยนะ กับเมนูยำวุ้นเส้น เมนู อาหารไทย ที่ว่าเป็นอีกเมนูนึงที่ว่าเฮ็ดง่ายทำง่ายแล้วก็แซ่บมาก จะเอารสจัดจ้านเนาะสะสมเนาะซีซั่นน่าจะจืด
แม่น
ซี่ของวุ้นเส้นอาจจะจืดข้าวแต่ว่า เผ็ด
รสชาตินี่สุดยอดเลยทุกคนโคตรแซ่บ
แม่นเพราะว่า เราบ่ได้ใส่มันบ่แม่นสูตรใส่อันพริกแห้งคั่วนี่เนาะแห้งตำนะเนี่ยใส่พริกสด
แม่นๆ
มันจะเป็นอีกแบบนึงกับเผ็ดแห้งทุกคน
พอวุ้นเส้นนี่มันดูดน้ำยำของเราลงไปนะบ่พิม
แม่น
มันได้ความส้มความหวานความเค็มมาจากน้ำปลาเนี่ย
โอ้ เผ็ด ทุกคน เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิได้ขอลาทุกคนไปก่อนนะ เป็นคลิปที่ว่าเรา ทำให้ทุกคนได้เบิ่งกันก็คือการทำอาหารไทยนะเฮ็ดเมนูอาหารไทยตึมเมนูนึงก็คือยำวุ้นเส้นสูตรโบราณฝีมือสาวโสนะ มื้อนี้พวกเราก็ต้องขอขอบพระคุณทุกคนหลายๆที่ว่าเข้ามาชมคลิปของพวกเราเด้อทุกคนก่อนจะจากกันก็ขอกำลังใจแด่ซอยเบิ่งโฆษณาให้เราอีกตึมฮอบนึงนะเพราะว่าตอนท้ายจะมีโฆษณาขึ้นอีกทุกคน
อ๋อ
แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ Subscribe ถ้าว่ามักคลิปของเราก็อย่าลืมกดติดตาม น้ำลายอย่างไรอยู่ทุกคน กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อ
เพราะว่าการเบิ่งโฆษณาก็เป็นการสนับสนุนเล็กๆน้อยๆให้เราสองคนเด้อทุกคน
แม่น
แม่นบ่
แม่นมื้อนี้ก็บ่พิมพ์ซาโซก็ต้องขอลาไปก่อนทุกคนขอบพระคุณหลายๆเด้อ